นั่งสมาธิแล้วไม่นิ่งทำยังไงดีนะคะปอจะบอกเลยว่า ในฐานะที่เราเป็นคนในสังคมนะคะยังต้องติดต่อสื่อสารกับผู้คนในสังคมเราไม่ใช่นักบวชเนี่ยนะคะยังไงจะทำให้มันนิ่งสนิทนิ่งเรียบเนี่ยเป็นไปไม่ได้ค่ะแต่ว่าไม่ต้องตกใจเพราะทุกคนก็วอกแวกเหมือนกันแต่คนที่เราเห็นว่าเขาเนี่ยสมาธิดีจังนะคะจริงๆแล้วเขาก็วอกแวกแหละแต่เขารู้ตัวว่าวอกแวกแล้วก็ดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้อย่างรวดเร็วนะคะกินข้าวก็รู้ตัวว่ากินข้าวอาบน้ำก็รู้ตัวว่าอาบน้ำนะคะแล้วพอจะวอกแวกตอนอาบน้ำกินข้าวเนี่ยก็จะรู้ตัวว่าเฮ้ยกำลังอาบน้ำอยู่นะกำลังกินข้าวอยู่นะไปวอกแวกเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปปรุงแต่งเรื่องนั้นขึ้นในหัวนะคะในสมองเนี่ยเต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ถามว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย แบบเขาบอกว่าเวลาตอนอาบน้ำเนี่ยกำลังคิดงานอยู่เนี่ยงั้นก็ไม่ได้นะสิ ให้รู้ตัวว่ากำลังคิดค่ะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าการอาบน้ำกับการใช้ความคิดเนี่ยเป็นคนละส่วนกันดังนั้นคืออาบน้ำไปและคิดงานแต่ว่ารู้ตัวว่ากำลังคิดงานอยู่นะ นะคะอย่างนี้ได้ไม่เป็นไรเอาเป็นว่านะคะใครที่บอกว่านั่งสมาธิแล้วไม่นิ่งเนี่ยไม่ต้องตกใจแต่เอาเป็นว่าขอแค่รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรคิดอะไรเท่านั้นพอค่ะ